โอเคครับ กลับมากับการ battle คนเดียวอีกแล้วนะครับ ยังไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนเดิมนะครับผม จั่ว ตายแล้ว จั่วครับ ก็ต้องเขียน ผมต้องเข้าเดินจั่วดิใช่ไหม แล้วก็ชาร์จ and draw อย่างนี้ ลงกลางเกตหนึ่งเกต ไอเทม ชาร์จหนึ่งเกต จะตีละ สองขีดกลาง เหลือ 8ครับ เป็นจั่ว โอ้โหมืออะไรเนี่ย เกตจั่ว ไอเทมครับ เกตเป็นจั่ว เอ้ยหนึ่งเกตหนึ่งไลท์อ่ะลง สองเกตเอาท็อปเข้าโซ เพื่อ เมื่อลงนะฮิวสอง จะตีแล้วครับ นี่ตีกลาง ได้ครับ ฮิวตามดีแชร์ตอนนี้มี3ก็ฮิวไป3ไลท์ ตีกลาง เอื้อตายเลยเป็นจั่ว โอ้มืออะไรกันเนี่ย เกตรอ ได้ ฮิวเกตจั่ว ฮะ อากิโตะลง แล้วก็โซ ไปสองเกต 5ครับผม จะตีละ สองขีดกลาง2ไลท์ ตีเสร็จนะครับสแตนจากสกิลรีแชร์ อีก2ไลท์ โลครับ จั่วหนึ่ง เอาวันนี้กลางสอง เสร็จงานอีกสอง โลครับจั่วหนึ่ง สองกลาง สองกลาง หนึ่งกลาง จบเป็นสองนะฮะ หกเกียร อีกหกจั่วเกียรสอง สอง หกสองเกียรโอเค เป็นจั่ว เกียร์จั่ว ลงเกียร์จั่ว สเก็ต ใต้ การทะเลาะวิวาทของมังกรหัวแข็ง โม สองใบ อันนั้นได้ชั้นหนึ่งเกียรติ จะตีแล้วสองคีย์กลาง สองแต้ม <coughs> เล่นจั่ว เก็บจั่ว บัดดี้คอ แอนโทรลาก่อน ใส่เทม ใจหนึ่งเจ็บหนึ่ง โห อย่างสวย เจ็บหนึ่งเลือด หยิบคนนี้สองใบนี้ขึ้นมือ ช่วยซ้ำช่วยซ้ำเก็บเลือดไปดิ จะตีแล้ว ตีกลาง โลครับ สกิลหยิบไซส์หนึ่งต่ำกว่าขึ้นมือ สแตน ตีกลางซ้ำตายเลย มันตีเสร็จครับสกิล จีโว ครับ สองกลางเอือและแปด ดับเบิลกลาง โลครับสกิลหยิบอันนี้ขึ้นมือ ตีเสร็จครับจีโวบลัสหมดครับ บวกคีย์แล้วก็ตีห้ามยกเลิก สี่คีย์กลาง คือลด อ่ะดับเบิล คือตาย ไปก็เดินเข้าจบ เกมสามนะฮะ ออกไป มาเทิร์นจั่วครับ เกตแอนด์รอ โอ้ยังสวยจานเกียรฮะ ใส่เทม ลงครับกาแคทบอกว่ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ได้ชาร์จจั่ว ลงกาแคทได้ชาร์จจั่ว ได้ครับ for return เด้งทุกใบกลับอยู่หนึ่ง ลงกาแคทเกียรจั่ว กาแคทเกียรจั่ว บัดดี้คอ ใจหนึ่งเกียรติเอาเข้าเข้าสู่ เป็นเกต จั่ว2ใบถ้ามีเผ่ามังกรเทพอยู่แล้วก็ถ้ามีดากอสอยู่ได้ฮิวอีก2 life อ่ะจะตีละ2คีย์กลาง อ่ะแล้วตีเสร็จ skill เอา Sonic Mode มาแปะ เอา G โวแปะแล้วก็ skill Sonic Mode ลง heal 2ถ้าลงจาก G โวได้จั่วอีก2โอเคจบ turn เลย turn จั่วครับ เกตจั่ว ใส่ item หัก2 life จั่ว2ใบ ลง skill เกตจั่ว ได้เลย ใจ1ฮิว ตามดีแชร์ที่เป็นมอนแล้วก็จั่วตามนั้น ฮิว2จั่ว2โอ้โหอะไรกันเนี่ยได้การทำระเบิดของมังกรหัวแข็ง1 2เอา2ใบลงดอก จากนั้นชาร์จเกต จากนั้นผมลง คิงอากิโตะ เอาดอก กับสนามรวมกันไม่เกิน6ใบเอาเข้าโซก็จ่าย2 gauge บอกว่าจะได้รับ skill ทุกใบที่เป็นดีแชร์ของร้านใน soul ตอนนี้คือคิงอากิโตะมีตี heal 2ตี heal 4มี double อ่าฮะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ shield บวก 3,000 ด้วย เขาบวกอีก 3,000 จาก text item จะตีแล้ว move Sonic Mode มาช่องกลาง อ่ะคิงอากิโตะตีกลาง skill คนนี้ได้ double คนนี้ heal 2คนนี้ heal 2เป็น heal 4 12 12 life soulguard ตีเสร็จแบบลูกจาก double attack อาคิโอโตะตีกลางอีกรอบหนึ่ง heal 4เป็น16นั้น item ตีกาแคท จบ turn เลยเดินจั่วครับ เจ็ดจั่ว แล้วผมลง กาแกนทัวดากอนใจ1อันทอเข้าโซ กระด็อก2เกต ผมสลับไปเทมครับใจ1เจ็บ1มันบอกว่าดากอสทุกใบจะได้รับ power บวก 4,000 แล้วก็ทำลายไม่ได้จาก skill แล้วก็ความสามารถยกเลิกไม่ได้ด้วย Battle Phase ครับผม skill โม่2ใบ จากนั้นเลือกใช้ความสามารถระเบิดกาก้า กาก้าโซกะ ทำอีกรอบหนึ่ง โม่2ระเบิดกาก้ากาก้าตาย อ่ะลิงตีกลาง โซกะ จบ turn จบ turn เจ็ดโจ ตีกลาง skill heal 4เป็น20บอกว่ามีมังกรเทพอยู่นะที่ยกเลิกการโจมตีในโจทย์สองใบ นะครับแต่ double อีกสองคีตี skill เมื่อตี heal 4เหลือ13ตัวนี้ตีกระดอกกระดอกตายครับ เกตจั่ว มาลงใจหนึ่งเกียรเอาท้อคาโซ คอ ตีแล้วได้ครับ โม่สอง จากนั้นทำลาย ตีกลาง ได้ครับฮิวตามดีแชร์มีสองใบเป็น26 เดี๋ยว double กลาง เดี๋ยวเริ่มตีฮิวอีก2 28ตีเสร็จนะ skill Sonic Mode แล้วก็ฮิว2.2ถ้า Sonic Mode ลงจาก G โวมันจะฮิว2ได้จั่ว2นั้น สองใบนี้ลิงก์กลางเลย อะไรบอลชิล skill เมื่อป้องกันหยิบการ์ดเกตไซส์1หรือว่าต่ำกว่าขึ้นมือได้ เอาคนนี้ขึ้นมือ เข้า turn จั่ว เกตจั่ว ลง skill เกตจั่ว move Sonic Mode มากลาง อติกลาง skill เมื่อตี heal 4 life เป็น3-2 soulguard double กลาง heal 4 life เป็น36 soulguard อันนี้4,000อันนี้อีก7,000ลิงก์กลาง11,000 จบเธอเลย turn จั่วครับ เกตจั่ว ลงกระดอก2เกต ลงใส่1เกต สองโซ จะตีแล้วครับอาตีกลาง11,000นับ ตีกลาง11,000ตีเสร็จครับ skill จีโวเป็น Blast Mode นะ อันนี้9,000 13,000กลาง โซกะ กลาง14,000 double กลาง ไป มันเอ็กลิงครับ เปิด top 3ใบหนึ่งขึ้นมือ อันนี้ขึ้นมือที่เหลือเข้าเกียร์นิ้วหนึ่งเป็น16ครับ จบเถอะ เกตจั่ว ได้ครับเจ็บ2จั่ว2ได้ครับใจหนึ่งเกตแล้วก็ ชุบดีแชร์2ใบ สองใบนี้ขึ้นมือ ลงครับ buddy call อากิเตะ เป็น34จาก2 gauge เอาท็อปพาโซ ได้ครับจ่าย1 heal life ตามมอนที่เป็น D share แล้วก็จั่วตามมอนที่เป็น D share เป็น37จั่วอีก3ใบ1 2 3ได้ครับ ตำนานราชันมังกร heal gauge จั่ว ลงครับ ชั้น1 gauge 2คีย์กลาง skill คนนี้แจกนะ heal อีก2เป็น40ได้ยกเลิกโจมตีและจั่ว1ใบ stand ตีกลางอีก2ครับ skill heal อีก2เป็น42ละ เหลือรับเลยเหลือ14 1กลาง ก็ heal อีก2 double 1 heal อีก2ครับ2กลาง heal อีก2โล่ครับ heal อีก3เป็น15 double กลางอีก2 heal อีก2ครับเป็น50 life 1กลางครับ heal อีก2เป็น52 life double ครับเป็น54 life จบเลยจบ ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ ตีกลาง2คีย์กลาง เหลือ52 3กลาง เหลือ49 3กลาง เหลือ46แล้วก็จบเลยครับ charge and draw ไม่ครับใจนิเกตชุบดีแชร์2ใบ อ่ะจะตีแล้ว2กลางครับ ฮิวเป็น48 life โลครับฮิวอีก3เป็น14 double 2ครับ ฮิวเป็น50 life 1กลางครับเป็น52 life double กลางครับ เป็น54 life 2กลางครับเป็น56 life 2กลางครับเป็น58 life ละ1กลางครับเป็น60 life double ครับ62 life จบเลยจบเลยรอครับเกตจั่วไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ครับ ใจหนึ่งไลท์แล้วก็ หยิบพวกนี้ขึ้นมือ คอ ใจหนึ่งเท่าข้อโซ่ กลาง สองกลาง เหลือ60 life สองกลาง double เหลือ56 life ตีเสร็จ skill คอ burst mode อีก4 life เหลือ52 life double เหลือ48 life จบ turn ครับ เกตจั่ว ได้หนึ่ง gauge แล้วก็ชุบสองใบ ทำอันนี้ขึ้นมา คอ จะตีแล้วเขากลาง อยู่สอง life ดับเบิลสองกลาง ฮิวเป็น52 life ตาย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 